เดี๋ยวผมจะพาไป ดูว่างานคอนเสิร์ตระดับประเทศในราชบุรีเนี่ยมันอยู่ไหนความมันความสุดในงานมีอะไรบ้าง
อย่าลืมไปคอนเสิร์ตส้มทิพย์นะ
อย่าลืมไปงานคอนเสิร์ต
เราจะพาไปดูงานคอนเสิร์ตระดับประเทศกันนะครับที่เราได้เป่าประกาศกันไป
ระดับประเทศเลยนะ
ระดับประเทศดิ
โว้วโว้ว
อันนี้เรามันเป็นทางเข้าไง
อ่ะ
บ้านไร่นอนหลับ
อะไรในฝัน
เอามึงจะฝันได้มึงหลับไหมล่ะ
ก็หลับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูในงาน
Send a pics of me before they hit the ground. All night we run up numbers on them 50 sand. This is cricket.
เฮ้ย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 เพราะนี่คือลานสนามหญ้าเครื่องบินบังคับเดินนายนะครับสถานที่จัดคอนเสิร์ต
เหี้ยเข้าได้ไงวะ
เราก็จะผ่านแบบเหมือนความฝันจินตนาการเราก็จะเปิดลงก่อนที่จะไปถึงงานคอนเสิร์ตนะเนี่ยพาไปดู
ยางว่าเมื่อยกับพักได้
นี่
มีศาลานั่งพัก
เมื่อยพักได้เนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ยตรงเนี้ยมันก็เป็นต้นยูคาใช่ไหมเราก็เดินไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะถึงคอนเสิร์ต
อ๋อ
ใช่เนี่ยแล้วตอนเย็นเนี่ยตรงนี้จะอากาศดีมาก เราจะเริ่มเข้าสู่เขตคอนเสิร์ตแล้วครับ นี่ เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย บริเวณเนี้ยจะเป็นห้องน้ำหมดเลยห้องน้ำนี่คือ
ธรรมชาตินะใกล้ชิดธรรมชาติอยู่
ที่นี่ธรรมชาติเห็นไหมเสียงกล้องกลับมามันคือธรรมชาติที่แท้จริงนะคือไอ้ตรงเนี้ยคือต้นยูคาเนี่ยคือมาให้รู้สึกว่าแบบ ยูคาเจริญเติบโตเพราะเยี่ยว
อ๋อใช้ปุ๋ยธรรมชาติว่างั้นเถอะ
ขี้เยี่ยว
ตดอะไรก็ตรงนี้หมดเลย
ต้นก็ไม่บางทีก็มีในงาน นี่ข้างหลังเราเนี่ยเห็นไหม เวทีคอนเสิร์ต
โอ้ คืออลังการแท้
อลังการดิ16 คูณ 56โอ้ยอลังการนะอ่ะนะ
โคตรใหญ่อะ
เอาดูดิอ่ะนี่ชีวิต
16 กิโลเมตรคูณหา16กิโลเมตรอ่ะ
เฮ้ย มึงฟังซิงเกิลใหม่กูยังไม่นัด
เพลงหยัง
ชื่อเพลงบเยเบ เบเย เบเยเบ เบ เบเยเบ เย เย้
เฮ้ย มันมีอยู่3คำนี่บอกเพลง บะเย่เบบะเย่เบ
นี่เรื่องของเรื่องเพื่อจะได้ขึ้นงานคอนเสิร์ตกับเขาบ้างไง
อ๋อ
คอนเสิร์ตระดับประเทศในราชบุรีกำลังจะจัดขึ้นเนี่ย
ห้ามพลาดกับเทศกาลดนตรีครั้งใหญ่ในราชบุรีกับงานคอนเสิร์ตส้มทิพย์ Music Festival 2 ไปดิ้นกันหน้าเวทีให้คุ้มคลั่งมีแฟนชวนแฟนมีเพื่อนชวนเพื่อนอย่าปล่อยให้กุมภาพันธ์นี้เสียเปล่า